สวัสดีครับ ผมจีฮะที่แล้วช่อง Just_toy ครับท่านที่ชื่นชอบการเก็บสะสม figure โมเดลวันพีช Scale WCF ครับ คลิปนี้ผมก็มารีวิว WCF Onigashima นะครับ volume 1นะครับ นั่นก็คือ volume นี้นั่นเองครับ นี่ออกมาแล้วครับผมนี่ฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบภาคเกาะของไคโดอ่ะพูดง่ายๆ คือภาคเกาะของไคโดเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ WCF One Piece ทำออกมาเข้าหาเนื้อเรื่องหลักสักที ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ฮะ เพราะว่า มันแวะไปผลิตอย่างอื่นน่ะเยอะมาก คือผมซื้อเก็บไม่ทันไม่มีอะไร <laughs> บ่นเฉยๆ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดหลักแล้วนะ นี่ก็เป็นชุดที่1นะครับ โอนิชิมะนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเกาะของไคโดตอนที่ลูฟี่สู้กับไคโดนั่นแหละนะครับ จะเห็นได้ว่าธีมพวกนี้เนี่ยก็จะออกมาเป็นแก๊งไคโด แก๊งลูฟี่อะไรประมาณนี้นะครับ กล่องนี้ก็จะมีอยู่ 5 กล่องต่อเซตนะครับ เป็น volume 1นะครับ เรียกได้ว่าซีรีส์นี้เนี่ยออกกันยาวๆครับ ตอนนี้ก็เท่าที่ดูนะ มี pre-order ออกมาแล้วเนี่ยประมาณ 7 ชุดนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมพลาดครับ ชุดนี้เด็ดจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวสวยแค่ไหนครับ เอาละครับ ไปดูเลยครับ มาเริ่มตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ Big Mom ของเรานั่นเองครับ ซึ่ง Big Mom เนี่ยต้องบอกว่า เขาผลิตออกมาหลายตัวละ หลายเวอร์ชันด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่เด็ดตัวนี้ก็คือชุดของ Big Mom เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นหรือว่า แคว้นวะหรือว่าวาโนะแล้วแต่คนอ่านนะครับผม ก็จะเป็นชุดแบบสไตล์กิโมโนอะไรพวกเนี้ย นะครับ นี่ฮะแบบนี้ครับแบบ มาล้างแค้นหมวกฟางเต็มที่มันจับมือกับไคโดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ รายละเอียดของตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบ สวย detail เยอะนะครับผมแล้วก็มีพละกำลังมากๆ ดูแข็งแกร่งมากๆ การดีไซน์นะครับ สเกล สกรีนนะครับ <laughs> แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือแบบไอตัวชุดคลุมของเขาเนี่ยข้างหน้ามันจะมีลายจุดสีขาวใช่ไหมครับ แต่ว่าด้านหลังไม่มี ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดจากอะไร หรือว่ามันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว ยังไงถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคครับ ไปตัวถัดไปเลยนะครับ นั่นก็คือซุดนั่นเองนะฮะ หรือว่าเมฆ ที่บิ๊กมัมอ่ะเขาเอาวิญญาณของตัวเขาเองใส่เข้าไปทำให้ เมฆตัวนี้มีชีวิตนะครับ เขาชื่อซุดนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็จะกลายมาเป็นลูกน้องของนามิเนาะ character นี้จะเป็นซุดที่ร้องไห้นะครับ เพราะว่าถูกทิ้ง ถูกบิ๊กมัมทิ้งนะครับ จริงๆไม่น่าร้องไห้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะซุดอ่ะมันทิ้งบิ๊กมัมก่อน <laughs> เห็นแก่ของกินแล้วไปหานามินะครับ แล้วพอกลับมาครับซุด ฉันไม่ต้องการแล้วเพราะว่าเขาสร้างอีกตัวหนึ่งมาแล้วสร้างซุดอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้เป็นผู้หญิง <laughs> นะครับ ก็เลยแบบเหมือนแบบตกกระป๋องนะก็เลยร้องไห้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นฉากนี้นั่นเองครับ มาตัวถัดไปเลยนะครับ นั่นก็คือแบ็กมาเรียนะ หรือว่าแบบตัวที่เป็นแบบแมงมุมอะลูกน้องไคโดนะ นี่ครับจะเป็นผู้หญิงนะ character ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่ายังไม่ได้ใช้พลังนะเพื่อนๆ ก็คือแบบร่างมนุษย์ธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวเขาใหญ่นะ มาในเชิงแบบเด็กเอ็นอะไรเงี้ย <laughs> แบบสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแข็งแกร่งนะคนนี้นะ โอเคครับ ก็ลักษณะท่าทางของตัวนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบสาวสวยแบบร้ายกาจอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้เลยครับ detail รายละเอียดของชุดนี่ก็คือแบบดีมากนะครับ สวยเซ็กซี่นะครับผม ตัวนี้เลย มาที่ตัวถัดไปครับ นั่นก็คือ อดีตสายลับนะครับ CP นะฮะ นี่ฮูฮูอ่านว่าฮูฮู <laughs> มาในธีมชุดสูทสีแดงนะครับ แล้วก็ถือดาบด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็รู้ดีว่าดาบของเขาดึงออกมามันสั้นนิดเดียว <laughs> ไม่รู้จะปอกดาบยาวไปขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่น่าสะสมนะครับ เพราะว่า มัน จะพูดยังไงดี กลุ่มของไคโดอ่ะ มีพวกเสนาธิการ3คนใช่ไหม มันก็จะมีตัวนี้ด้วยก็คือพวกหกล่องนภานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแก๊งแบบรองลงมา น่าจะมีควรจะเก็บไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ WCF ก็ทำออกมาแล้วนะครับ ทำแก๊งนี้ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเซตนี้เนี่ยจะมีออกมา3ตัว แบ็กมาเรีย ฮูฮูนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวถัดไปนั่นเองครับ โอเคครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นั่นก็คือ ผมไม่แน่ใจชื่อนะ มันกลายร่างเป็น ผลของไดโนเสาร์เซราทอปอ่ะ ไอ้สามเขาอ่ะ ซาซากิหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ขออภัยแล้วกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยสักนะครับ ดาบนะครับ หมวกเขานะครับ ชุด ก็คือ detail เนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็หนักๆเลยครับ ตัวนี้คือแบบคุ้มรู้สึกคุ้มอ่ะแบบตันๆเยอะๆ <laughs> แล้วก็การสกรีนตาอะไรพวกนี้ชัดเจนนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ นี่ควรจะมีไว้นะครับผม โอเคครับ ก็ครบไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพอวางเรียงกันพร้อมๆกันเนี่ยจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ นี่โอ้โห แล้วก็เรามาดู detail นะครับผมก็จะเป็นบิ๊กมัมคู่กับซุดนะครับ เซตนี้นะครับ แล้วก็จะมี3 6ล่องหน้าผานะครับแบ็กมาเรียฮูฮูแล้วก็ซาซากินะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะแยกกันนี้ คราวนี้มองดู detail อย่างที่ผมบอกว่ารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะสวยงามบิ๊กมัมเนี่ยอลังการอยู่แล้ว เครื่องแต่งกายนะครับผม แล้วก็มีซุดที่ร้องไห้ นี่จะไม่เท่าไหร่เฉยๆนะครับ แล้วก็มาเป็นแบ็กมาเรียนะ นี่เห็นไหม ดูแล้วดูแบบ สวยอะ แล้วก็จะมาเป็นฮูฮูตัวนี้สวยนะความรู้สึกผมนะ ดูรอยสักดูหน้าตาอะไรเงี้ยแล้วก็พอเก็บเข้าเป็นชุดสำหรับ6ร่องนภาได้ด้วยนี่ก็คือต้องมีอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นซาสกินะครับนี่ครับ ตามนี้เลยนะโอเคครบเรียบร้อยดูใกล้ๆไปแล้วดูแบบชัดๆไปแล้วนะครับต่อไปไปจัดอันดับกันดีกว่าครับซึ่งชุดนี้มันก็จะออกใหม่นะซึ่งเราทำการรีวิวอยู่กันที่เดือนธันวา 2022 นะครับผม และเรทของแต่ละตัวเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะซึ่งทุกตัวเนี่ยก็ถือว่า เป็น normal ซะส่วนใหญ่ครับจะมีเพียงแค่ซาสกินะ พูดชื่อผิดขออภัยนะไอตัว ไดโนเสาร์เซราทอปเนี่ย สามเขาเนี่ย นะครับตัวเนี้ย เป็น rare นะครับผมตอนนี้เป็น rare นะ นะครับก็อาจจะขึ้นก็ได้นะในอนาคตเราก็ยังไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยตัวนี้ rare นะตัวนี้ไม่ rare นะไม่เหมือนผมนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้จะเป็น feel ประมาณว่าผม estimate นะครับดูจากราคาตลาดตอนนี้ที่เขาปล่อยกันอะไรเนี่ยหรือนักสะสมเขาแชร์กันนะครับก็คือตัวนี้ มันจะราคา ดีกว่าเพื่อนในชุดนะครับแค่นั้นเองนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัดถอยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ